ข้อที่ 9 f x เท่ากับ 2x กำลัง2ลบ 5x ลบ 8 จงหา f diff x และ f diff 1 และ f diff 2 แล้วก็จะมาแทนค่านะคะ ก็จะได้ f diff x ก็จะเท่ากับตัวนี้ 2 คูณกับ 2 ก็จะเป็น 4x นะคะ 4x ก็จะลบ 5 ค่ะ แต่ 8 ตัวนี้เราไม่ต้องเอามานะคะ เพราะมันเป็นค่าคงตัวค่ะ แล้วก็จะมาหา f diff 1 กันนะคะ ก็จะเท่ากับ f diff 1 เท่ากับ 4 คูณ 1 ลบ 5 เท่ากับลบ 1 ต่อไปหา f diff 2 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 4 คูณ 2 ลบ 5 ก็จะเท่ากับ 3 ค่ะ